ค่ะสวัสดีค่ะหลังจากคุณเห็นคลิปนี้ณวันนี้และตอนนี้นี่คือดวงของคุณค่ะก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะและเลือกไพ่ในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ชุดที่1ชุดที่2หรือชุดที่3นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ชุดชุดละ3ใบนะคะตอนนี้ไพ่ในแต่ละชุดที่คุณเลือกจะเป็นดวงของคุณนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปและทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่หมอจะเคลียร์ให้เองนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยให้เห็นสดๆแล้วนะเลยว่าไพ่อยากบอกพลังงานอะไรถึงคุณนะคะค่ะไพ่ชุดที่1ใบแรกไพ่บอกว่าไพ่ Four of the Wands นะคะช่วงนี้ความรักของคุณดีมากนะคะจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณมีปัญหาจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ Eight of the Wands คือช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณดีมากๆเราคอยคาดหวังอะไรได้อยากรีโนเวททำบ้านวางแผนคุณจะได้ทำยื่นเรื่องซื้อบ้านคือผ่านเลยนะไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ขึ้นไพ่ใบนี้อัศวินถือดาบแปลว่าช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องความเอาแต่ใจของแฟนหรือคนรักคุณหน่อยนะคะถ้าคุณใจเย็นแล้วอดทนถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะก็อย่าใจร้อนระวังเรื่องความรักอย่างเดียวแค่นั้นอย่างอื่นถือว่าดีรวมๆดีงานดีความรักดีเงินดีแล้วก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณด้วยนะในหลายๆเรื่องเพราะมันตกไพ่บ้านการงานแล้วก็อาจจะเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องใจเย็นหน่อยแต่ก็จะได้ปรับความเข้าใจแหละสำหรับคนที่มีปัญหากันไปแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาคือต้องระวังนิดนึงเรื่องคำพูดหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ไพ่ชุดนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะแต่มีพลังงานที่ระวังอยู่นิดหน่อยเองนะคะก็พิมพ์ว่ารับไว้นะถือว่าดีดีเลยทีเดียวนะคะค่ะต่อไป สำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่2เนาะมาดูกันไพ่ชุดที่2บอกว่าขึ้นไพ่ King of the World ช่วงนี้นะคุณรอคอยงานหรืออะไรเกี่ยวเรื่องงานไพ่ใบนี้แปลว่าคุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวเรื่องการงานผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องงานนะความรักทะเลาะกันกลับมาคืนดีนะไพ่ King ราชาเริ่มต้นเนี่ยนะคะคุณช่วงนี้ไพ่ราชินีนะเหรียญนะคะ Queen of the Pentacle ราชินีเหรียญแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเงินนะเราคอยอะไรอยู่ได้รับข่าวดีเรื่องเงินอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินผ่านไปได้นะคะแล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะวางแผนเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายดีถือว่าจะไม่เจออุปสรรคอะไรแต่ถ้าใช้จ่ายเงินมือเติมเนี่ยต้องระวังเลยนะไพ่ชุดนี้นะคะขึ้นไพ่7ดาบ7ถ้วย7ถ้วยนะคะ Seven of the Cup ใบที่3แปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องตัวเงินนะเรื่องตัวเงินหรือการวางแผนอะไรสักอย่างที่คุณอยากจะได้หรือคุณอยากจะซื้อคุณจะได้ซื้อนะคะถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้อยากได้ซื้อของที่ชอบอยากเก็บเงินที่จะซื้ออะไรคุณจะได้ซื้อคุณจะเก็บเงินได้และได้ซื้อแต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายย้ำอีกทีนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะไม่ได้แย่นะจะมีเงินเข้ามาความรักมีปัญหาได้ปรับความเข้าใจเรื่องงานรอคอยอะไรอยู่ได้ข่าวดีแต่ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแค่นั้นนะคะอย่างอื่นไม่มีอะไรถ้ารับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ถ้าคิดว่าไม่ดีพิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปและทิ้งไว้ตรงนี้นะคะค่ะ มาดูต่อไปชุดที่3นะคะไพ่ชุดที่3ขึ้นไพ่อัศวิน1ไม้เท้าคนโสดอาจจะได้พบรักใหม่ๆเจอคนที่ดีต่อใจก็แล้วกันงานเริ่มต้นรอคอยงานได้ข่าวดีนะคะสำหรับใบนี้นะขึ้นไพ่อย่างนี้แล้ว5ดาบแปลว่าช่วงนี้นะ ความรักต้องระวังเรื่องอารมณ์หน่อยก็แล้วกันไพ่ใบนี้เตือนเรื่องความรักแฟนเอาแต่ใจแฟนแบบชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นให้มากพลังงานใบนี้บอกเห็นไหมขึ้นไพ่ King of ดาบอีกแล้วแปลว่าไพ่ใบนี้คือการงานดีนะความรักก็ถือว่าดีแต่คุณจะต้องใจเย็นก็แล้วกันถ้าเป็นคนคบกันใหม่ๆจะค่อยๆเป็นค่อยไปอย่ารีบถ้าไปเร่งรีบมีโอกาสแบบไปต่อไม่ได้แล้วคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็คือช่วงนี้นะความรักมันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะคุยจะพูดอะไรต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะถ้าเราระมัดระวังเราไม่เผลออะไรพูดออกไปที่มันไม่ดีก็คือความรักไปได้ว้าวและดีมากๆคือระวังเรื่องคำพูดอย่างเดียวความรักถือว่าดีแหละแต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์หรือคำพูดแค่นั้นเองนะคะก็แล้วก็เรื่องงานจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องการงานด้วยนะคะก็ใบนี้ก็ถือว่า ไม่ได้แย่มากแต่ระวังเรื่องความรักแค่นั้นเรื่องอารมณ์ความรักมันก็ดีอยู่แล้วแต่ระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวแค่นั้นเองเนาะค่ะสำหรับพลังงานนี้ถ้าใครรับพิมพ์ว่ารับไว้ถ้าใครคิดว่าไม่รับพิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอก็เปิดไพ่ให้ครบ3ชุดแล้วนะคะถ้าใครรักใครชอบพี่หมอน้ำหวานก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ